The List อัศจรรย์ความรู้
ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชม ประเทศญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศโปรดที่หลายคนไปมาหลายครั้งแล้ว จนอยากจะลองขับรถเที่ยวเองในประเทศญี่ปุ่นดูสักครั้งใช่ไหมครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆ ที่ไม่ควรพลาดเลยล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณป๊อป เพราะเสน่ห์ของการเช่ารถขับเที่ยวเองในประเทศญี่ปุ่น ก็คือการที่เราได้วางแผนการเที่ยวอย่างอิสระ และสามารถปรับเปลี่ยนตามใจได้ทุกเมื่อค่ะ แต่การจะขับรถในประเทศญี่ปุ่นได้นั้น คุณผู้ชมต้องไม่ลืมทำใบขับขี่สากลเตรียมไว้ด้วยนะคะ
ว่าแต่ที่ญี่ปุ่นพวงมาลัยรถจะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาครับ
พวงมาลัยอยู่ด้านขวาเหมือนไทยเลยค่ะ
แล้วเรื่องของกฎจราจรล่ะครับ มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างครับ
มีค่ะ เช่น การกำหนดความเร็วในการขับขี่ ในบางเขตอาจไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น รถเลี้ยวขวาจะต้องให้ทาง โดยเฉพาะเรื่องกฎจราจรที่มีผลบังคับอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ดังนั้น การเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า อย่างการทำประกันภัยเดินทางต่างประเทศ ที่ให้ความคุ้มครองตลอดทริป ตั้งแต่การพลาดเที่ยวบิน หรือเที่ยวบินล่าช้า นอกจากนี้ยังคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลในต่างประเทศ กลับมาแล้ว หากไม่สบายก็ยังคุ้มครองค่ารักษาต่อเนื่องในประเทศให้อีกด้วยค่ะคุณป๊อป
ครับ โลกกว้างทางใหม่ ถือเป็นการเพิ่มประสบการณ์ให้ชีวิต เพิ่มขีดความสนุกสุดประทับใจได้จริง เพียงแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทนะครับ และในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนด้วยครับ